ทนายอั๋นบุรีรัมย์ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อว่างานนี้น่าจะมีคนต้องติดคุก 7-10 ปี เพราะน่าจะเข้าข่ายความผิดการเลือกตั้งสสมาตรา 143 ผ่านมาเหมือนกับว่าศาลรัฐธรรมนูญดูเหมือนจะมีคำวินิจฉัยเป็นใจให้กับกระผมวันนี้มาตามเรื่องที่กกต.ว่าตกลงจะเอายังไงกับเรืองไกรเห็นคุณเรืองไกรมายื่นยุบพรรคก้าวไกลศาลตัดสิน 31 มกราคมเรืองไกรกระโดดมาเลย 1 กุมภาพันธ์ผมจะมาดูซิว่ากกต.จะเอายังไงระหว่าง 19 มกราคมผมมาที่นี่เพื่อขอยุบพรรคภูมิใจไทยตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกันดูว่ากกต.จะเอาเรื่องไหนขึ้นก่อนจะเอาแบบว่าเรื่องของก้าวไกลลัดคิวให้ขึ้นก่อนผมจะดูว่ากกต.จะเอายังไงพระแม่ธรณีที่นี่เป็นพยานผมกับเรืองไกรขอวัดกันให้ตายไปข้างเอาให้ติดคุกไปข้างดูว่าจะออกหน้าไหนพิธาจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นนายกสุดท้ายพรรคก้าวไกลก็โดนยุบอยู่ดีผมไม่สนใจเรื่องอื่นผมสนใจเรื่องหุ้นไอทีวีพรปสสมาตรา 143 เรืองไกรต้องติดคุกขอให้กกต.วันนี้ถีบหรือเตะเรืองไกรออกมาช่วงปี 66 เดือนมิถุนายนมายื่นตรวจสอบเรืองไกรผมไปยื่นปปช.ให้ตรวจสอบกกต.ชุดนี้หน่อยการทำคดีหุ้นสื่อมีพิรุธมากมายข้ามขั้นตอนรัดวิธีการระเบียบแบบแผนที่ตนเองเป็นคนร่างสร้างมากับมือแต่กลับไม่เรียกพิธาเข้าสู่กระบวนการในขั้นตอนของกกต.กลับส่งไปศาลรัฐธรรมนูญเลยสุดท้ายศาลมีคำวินิจฉัยว่าไอทีวีไม่มีสภาพเป็นหุ้นสื่อผมยืนยันเรื่องนี้มาตลอดตามไปที่ศาลรัฐธรรมนูญขอให้ศาลรัฐธรรมนูญตีตกเพราะมันไร้สาระก่อนหน้านั้นก็มาที่กกต.และท้ายที่สุดผมดูปฏิกิริยาของเรืองไกรก่อนวันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย1วันคือวันที่ 22 มกราคมเรืองไกรได้บอกว่าพิธาและก้าวไกลน่าจะหลุดหุ้นสื่อโทษนะครับแล้วมึงยื่นไปทำไมหลังจากศาลมีคำวินิจฉัยเรืองไกรให้สัมภาษณ์บอกว่าผมทำตามรัฐธรรมนูญผมทำตามหน้าที่ตรวจสอบผมถามหน่อยว่ารัฐธรรมนูญฉบับไหนฉบับเผด็จการฉบับนี้มาตราไหนที่อนุญาตให้คนไปร้องแล้วเอาหลักฐานเท็จเข้าสู่ระบบมีหรือครับสรุปวันนี้ผมไม่ปล่อยเรืองไกรยังไงเรืองไกรต้องติดคุกผมขอถามประชาชนผ่านสื่อมวลชนว่าคุณจะร้องก็ร้องไปไม่ว่ากันแต่ถ้าเป็นการร้องเพื่อกลั่นแกล้งหรือการร้องแล้วเกิดความเสียหายเสื่อมเสียเกิดความวุ่นวายแบบนี้ไม่ต้องมีคนรับผิดชอบหรือครับโดยเฉพาะกรณีนี้การนำหลักฐานเท็จให้กับกกต.
เรืองไกรจะลอยหน้าลอยตาได้อย่างไรผมไม่ยอมทนายอั๋นบุรีรัมย์มาวันนี้ไม่ยอมอย่างแน่นอน
นะครับกกต.คุณเรืองไกรผมก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนที่คุณจะพาพี่น้องประชาชนนะครับไปที่มาตรา151มาแวะมาตรา143ก่อนดีไหม นะครับคำร้องของคุณเรืองไกรมีข้อบกพร่องคำร้องของคุณเรืองไกรนะครับเป็นการแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จหรือเปล่า แต่เดิมอย่างที่ได้เรียนไว้นะครับผมมีกำหนดการจะมายื่นวันพรุ่งนี้เป็นกรณีนะครับที่คุณเรืองไกรได้ยืนยันข้อเท็จจริงมาโดยตลอดการถือหุ้นของคุณพิธาเป็นการถือในนามส่วนตัว นะครับแต่ข้อเท็จจริงปรากฏตามหน้าสื่อนะครับจากคนใกล้ชิดนะครับในพรรคก้าวไกลยืนยันต่อผมว่าคุณพิธาถือหุ้นในฐานะเป็นผู้จัดการมรดกเท่านั้นผมก็ต้องเรียนอย่างแบบนี้นะครับว่าคำว่าผู้จัดการมรดกนั้นสถานะอำนาจหน้าที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงตามกฎหมายกับคำว่าถือหุ้นส่วนตัวเพราะอะไรครับเพราะผู้จัดการมรดกนั้นนะครับมีหน้าที่แต่เพียงการ รวบรวมทรัพย์สินหนี้สินแล้วแบ่งจ่ายให้กับทายาทหลายครั้งบ่อยครั้งที่ผู้จัดการมรดกไม่ใช่ทายาทเช่นพนักงานอัยการหรือผู้มีส่วนได้เสียอื่นๆดังนั้นคุณเรืองไกรนำเสนอพยานหลักฐานนะครับต่อกกต.ว่าคุณพิธาถือหุ้นในฐานะส่วนตัวนี่ก็เป็นความเท็จแล้วแต่เดิมผมเตรียมคำร้องมาส่วนนี้เท่านั้น แต่เมื่อวานนี้นะครับเป็นที่ปรากฏในสื่อสารมวลชนทุกแขนง นะครับว่าไปไกลถึงขนาดว่า พยานหลักฐานในส่วนที่คุณเรืองไกรนำมาเสนอหลายต่อหลายครั้งรวมทั้งมาให้ถ้อยคำเพิ่มเติมต่อกกต.บอกว่ายืนยันว่าบริษัท ITV โดย InTouch Holding จำกัดยังคงดำเนินกิจการอยู่มีการเผยแพร่เป็นคลิปวิดีโอแต่เมื่อวานนี้นะครับสื่อสารมวลชนเราทราบดีว่านะครับแท้ที่จริงแล้วอาจจะ ตรงกันข้ามเลยเป็นการสนทนาระหว่างประธานบริษัทคุณคิมนะครับกับผู้ถือหุ้น จำนวน2คน ถามย้ำกันหลายครั้งไม่มีการปันหุ้นกิจการไม่มีการดำเนินกิจการในฐานะเป็นสื่อสารมวลชน นะครับแล้วก็ นะครับไอทีวีไม่มีสภาพดำเนินกิจการใดๆเลย ถ้าพูดถึงแล้วความจริงแล้วประเด็นเรื่องไอทีวีไม่จำเป็นที่จะต้องมีผมมาตรงนี้คุณเรืองไกรหรือคนอื่นๆไม่จำเป็นจะต้องมาพูดเรื่องนี้กันผมถามพี่น้องประชาชนว่าบริษัทไอทีวีเนี่ยเราเคยได้ยินอะไรเสียงอะไรแวบเข้าหูไหมฮะในฐานะ กิจการเผยแพร่นะครับข้อมูลข่าวสาร สื่อสารมวลชนใดๆต่อหูเราไม่ตลอดเลยเวลา16ปีแห่งความหลังที่ผ่านมาสถานะของไอทีวีไม่ต่างอะไรกับคนป่วยไม่ต่างอะไรกับคนที่ถูกปล้นแล้วถูกยิงนะครับเปิดกิจการก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีๆเนี่ยนะฮะคนมาปล้นเอาปืนมายิงไม่มีการเปิดขายก๋วยเตี๋ยวหน้าร้านแต่ถามว่าทำไมไม่ย้ายออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวล่ะย้ายไม่ได้ครับเพราะว่าจะต้องเคลียร์หนี้กับเจ้าหนี้ และไม่มีที่ไป สถานการณ์ของ ITV เราไม่เคยนะครับมีการเผยแพร่ชี้นำมวลชนอย่างใดๆไม่มีแม้แต่เสียง นะครับแก๊กแก๊กก็แก๊กก็แก๊กไม่มีการเผยแพร่สัญญาณแล้ว นะครับแต่ไม่เป็นไร นะครับเมื่อมีการจะ ใช้วิธีการในการปลุกคืนชีพนะครับ ITV เข้าสู่การพิจารณาของกกต.ว่าด้วยคุณสมบัติของคุณพิธาก็ไม่เป็นไรก็เล่นตามเกมก่อนที่จะไปถึงมาตรา 151 มาตรา 151 พี่น้องสับสนนะครับถามผมมาเยอะมากว่าเฮ้ยนะครับกกต.จะส่งเรื่องไปอัยการเหมือนบรรทัดฐานที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจโดนแบบนั้นไหมผมบอกยังไม่ไปจุดนั้นเพราะอะไรครับเพราะกกต.นะครับยังไม่ได้เชิญคุณพิธาและพรรคก้าวไกลมาชี้แจงในเรื่องดังกล่าวเลยจะไปอัยการเสียแล้วนี่คือความสับสนที่ถูกสร้างภาพให้นะครับการมายื่นคำร้องที่ไร้สาระเนี่ยสร้างความสับสนให้กับกกต.ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วสถานการณ์ของคุณพิธาเป็นอย่างไรขาดความเชื่อมั่นไปทั่วโลกแล้วตอนนี้นะครับเอาละนะครับทุกท่านครับผมยืนยันตลอดว่านะครับเรื่องของ หุ้นของคุณพิธาเนี่ยนะครับเราต้องชี้ขาดจากบรรทัดฐานนะครับตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกานี่ถ้าจะให้ผมเดาเนี่ยนะครับพวกคุณเนี่ยนะครับไม่ต้องถามหรอกว่าคุณพิธาจะไปต่อยังไงนะครับคุณไม่ต้องถามว่าพรรคก้าวไกลจะไปต่อยังไงผมถามว่าคนที่มายื่นคำร้องเนี่ยสถานการณ์ของคุณตอนนี้หนักเลย ถ้าให้ผมเดานะครับคงจะไม่หนีไปไม่พ้นนะครับจะให้คนที่พูดที่ปรากฏในคลิปออกมาแก้ตัว นะครับจะต้องสู้ว่าคลิปไม่ใช่ของปลอมไม่ใช่ของจริงเป็นของปลอม นะครับหรือจะสู้ว่านะครับไม่ว่าคุณจะถือหุ้นจำนวนเท่าไหร่ ไม่ว่ากิจการที่คุณถือเนี่ยนะครับจะดำเนินการหรือเปล่าขอให้มีหุ้นคุณก็ผิด นะครับมีทางออกแค่สองทางเท่านั้นครับกับคนที่มาร้องกับองคาพยพของคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยนะฮะมีอยู่เท่านั้นแต่ถ้าถามว่าถ้าไปจุดนั้นจริงๆเนี่ย หลักการนะครับมาตรฐานการยุติธรรมในทางอาญาเราจะอยู่ยังไง เราจะยึดอะไรมาเป็นหลักการประชาธิปไตยเรานะครับถ้าผมเดาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบรรทัดฐานที่กกต.หรือนะครับคนที่ร้องอาจจะแอบอ้างและถูกนำมาพูดถึงนั่นคืออะไรฮะนั่นคือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อปี 52 53 ถ้าจำไม่ผิดเรื่องนั้นเป็นเรื่องของรัฐมนตรีครับถือหุ้น นะครับเพียงเล็กน้อยศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่ได้มันขัดกับประโยชน์คุณเป็นรัฐมนตรีนะครับถือหุ้นเพียงเล็กน้อยไม่ได้ซึ่งถ้าเอาหยิบยกเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาใช้เนี่ยผมหัวเราะกากเลยทำไมครับเพราะนะครับศาลรัฐธรรมนูญตีความตามรัฐธรรมนูญปี 50 ซึ่งก็ถูกฉีกทิ้งแล้วนะครับโดยนายประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับและน่าขำไปกว่านั้นนะครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ มันถูกตีตกไปโดยคำพิพากษาของศาลฎีกาฉบับล่าสุดคือฉบับวันที่2 พฤษภา และเรื่องนั้นเองไม่ได้เป็นการวินิจฉัยโดยตรงเกี่ยวกับการถือหุ้นแต่เป็นเรื่องของการขัดกันของผลประโยชน์ของผู้จะมาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีเท่านั้นเอง ไม่มีทางออกอื่นครับผมย้ำ ผมยังย้ำนะครับจุดเดิมกกต.รีบนะครับรีบปัดตกคำร้องนี้เสีย มันสร้างความวุ่นวายสร้างความนะครับสับสนให้พี่น้องไปกันใหญ่แล้วไปหาเรื่องอื่นไปเล่น คุณเรืองไกรนะครับคุณกับผมเจอกันในมาตรา143ไม่ต้องพูดเรื่องมาตรา151นะครับคุณกับผมเจอกันยาวมาตรา143
Is.